สวัสดีครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะมาถึงทางเข้าวัดปากแซงแล้วครับ ด้านหน้านะครับ ประตูด้านหน้า ถ้ามองไปด้านขวามือนะครับ ตรงไปนั้นจะไปผาแต้มนะครับ อำเภอโขงเจียม ถ้าเรามองมาอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น ทางไปอำเภอเขมราฐนะครับ ทางนี้ ตรงด้านหน้านะครับ ที่เข้ามันเข้าได้หลายประตูนะครับ เข้าได้ประมาณ3ประตูครับ ด้านหน้า ตัวนี้คือประตูใหญ่ครับ ประตูใหญ่ด้านหน้าวัด พระโตวัดปากแซงนะครับ จากตรงนี้จะไปในวัดอีกประมาณเกือบกิโลนะครับ อีกประมาณกิโลครึ่ง ไปในตัววัดนะครับ นี่คือประตูด้านหน้านะครับ